สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยว พาเพลินจ้า พบกับแม่อีกแล้ว วันนี้แม่มาตำส้มตำนึ่งข้าวเหนียว กินจ้ะ แล้วก็ต้ม เครื่องในไก่ กินแก้มส้มตำ มีพริกกระเทียมนะคะ ผงนัว วันนี้เรามาตำพริกสามสิบเม็ด พริกสดสามสิบเม็ดนะคะ ส้มตำ ตำพริกเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ อันนี้เครื่องเรา เส้นมะละกอ แม่ไม่แม่ไม่สับเล็กนะ สับใหญ่อย่างนี้เนาะ มะเขือเทศมะนาว หิวข้าวแล้ว ไม่มีอะไรกินก็กินส้มตำนี่แหละ อาหารหลัก น้ำปลาหน่อยนึง ปลาเอกปลาร้า น้ำตาลนิดนึงตัดตัดรสชาติ กินคนเดียวตำซะเยอะเลย หมดไหมไม่หมดกินรอบบ่ายต่อ แซ่บแซ่บ เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ น่ากินไหม โอ้ยแมงวัน อืมตำส้มตำตำปลาร้า พริกกินกับข้าวเหนียวแล้วก็ เครื่องใน เครื่องในไก่ ต้มเครื่องในไก่ ไปจ้ะ ต่อคลิปกินกันเลยจ้ะ